อยู่กับผมสาระสาระกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านในอีเกียกันนะครับ นะครับผม ซึ่งผมจะไม่ได้แค่สร้างบ้านอย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมเนี่ย ขอโทษทีครับ ขอโทษครับ ครับ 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 โทษ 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 ครับ โทษครับ ครับ เผลอไปแย่งคนอื่นเฉยเลย ขอโทษครับ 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 โอเค เฮ้ย ว่าแบบนี้มันมีบอสด้วยนะครับ จะสังเกตได้ง่ายๆก็คือเนี่ย ถ้ามันมีพื้นสั่นก็บอสมานะครับพี่น้อง ซึ่งถ้าบอสมาเนี่ยชิบหายเลย ซึ่งไอตัวสีดำเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบว่ามันผลักได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมเห็นเขาเล่นมาแล้ว ซึ่งมันผลักไม่ได้นะครับผม ไฟนี่นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ เราจะมาทำเป็นสี่เหลี่ยม เหตุผลที่ผมทำตรงนี้นะครับ มันจะมีอาหารสปอนมานะครับ ซึ่งผมก็จะเอาง่ายๆ ไม่ต้องมาหากับใครให้เหนื่อยเปล่านะครับ ขอหน่อยนะครับ ขอหน่อยนะครับ โอเค บ้าน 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 สร้างบ้าน ซึ่งมันไม่มีคนกดไลค์ ไม่ค่อยกดไลค์เลยนะครับ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับ ถ้าชอบ ช่วยดิ ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ กด เรียกว่าภาษาชาวบ้านก็เรียกว่ากระทืบไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวนะ What the fuck อันนี้ก็ผมก็เห็นตั้งนานแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นวัดเด็ดนี่คืออะไร โอ้ บ้านใครวะเนี่ย บ้านใคร บ้านยังใครวะ ขอหน่อยแล้วกัน ขอหน่อย เซฟดีเด้อ โอเคนะครับ ตอนนี้เราไปแย่งของจากเพื่อนมานะครับ เก็บเบอร์เกอร์คนดีก่อน รู้สึกว่าภาค 2 เพลงมันเพราะกว่าภาค 1 นะครับ ภาค 1 ภาค 1 มันจะออกหลอนๆ แนวหลอนๆ นะครับ เดี๋ยวสิ ผมจะสร้างบ้านแบบเล็กๆพอนะครับผม ซึ่งผมเป็นอะไรไม่รู้อะ ผมชอบสร้างบ้านจากไอ้แผ่นไม้อย่างเนี้ย ซึ่งถ้ามีคนแล้วทำเหลือใช้เนี่ย ผมก็จะเอาของเขามาแทนนะครับผม เนี่ย รักโลกกันแล้วครับพี่น้อง ซึ่งผมต้องทำหลังคาด้วย ไม่งั้นไอ้ตัวดำมันจะปีนขึ้นมาได้นะ นะครับพี่น้อง ไฟดับนี่ไอชิบหายไปยังสร้างไม่เสร็จเลย ปีนขึ้นมาได้นี่จบเลยนะครับพี่น้อง มียื่นเนื้อตรงนี้เด็กนี่ที่ดอย ขอหน่อยกันเด้อ ซึ่งผมสร้างบ้านที่มันมี กรง SCP อยู่แล้วนะครับผม โอเค มีรูตรงนี้เพื่อเข้าออกอย่างสบาย ทีนี้ผมก็เอามา อะไรมาทำเป็นหลังคานี่ไง โอเค เอา โอเค สปอนมาแล้ว ก็อาจจะใส่ว่าผมมาสปอนไม่ได้เพราะว่า ผมเป็นอาชีพนักกีน้องและผมมี Robux แค่2 Robux what the fuck ซึ่งมี Robux แค่2 Robux จริงนะครับไม่ได้ตัดต่อ ต้องความแน่ SCP เดินนั่นนี่ ซึ่งถ้ามีเสียงหลุดรอดออกมาต้องขออภัยด้วยนะครับ ถั่วกระป๋องด้วยถั่วกระป๋องรู้ตั้งนานแล้ว โอเคถ้าไฟดับก่อนขออยู่บ้านนี้นะ และรู้สึกว่าปลอดภัยดี ตัวใหญ่มานี่สวยเลย ทำบ้านอยู่ที่อ่ะ เอาตัวนี้ออกไปดิ ดินถล่ม โห ชิบหายกู บ้านคือยังสร้างไม่เสร็จเลย จะรีบไปไหนเนี่ย ไปเพิ่มเสียงก่อน ปีนขึ้นไปไม่ได้ด้วย ซึ่ง กลางคืนเนี่ยนะครับมันใช้เวลา5นาทีส่วน กลางวัน6นาทีนะครับ SCP เลย เปล่าเลือดเดี๋ยวหนีไม่ทัน โอเค แล้ว อยู่ที่นี่นะครับ นี่ก็บ้านของเราแป๊บนึง ปักหมุดไว้ก่อน เดี๋ยวตั้งชื่อครับพี่น้อง เดี๋ยว ชื่อว่า ตั้งชื่อเป็นตัวเลข1 2 3ต้อง4 5 6แล้วครับยาวเกิน สีแดงแล้วกัน แดงเข้มด้วย โอเค นี่ไงบ้านเรานี่ จะแสดงระยะว่าเราอยู่ที่ไหน โอ้เย่ โอเค คืนอันนี้น่าจะแสดงว่ามี SCP อยู่กี่ตัวนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นอาจเป็นไอตัวโหดนั่นก็ได้นะ โอ้ยหิวละ กินสปาเกตตี้ดีกว่านะครับ อ๋อมานี่ โอเค
เรียบร้อยขายดิบขายดีเฮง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 ไหมครับน้องฟิว โอ้ยอย่าลืมกินยานะลูก
ครับพ่อ
ตักกินเองเลย
โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะผมไปกินยาเพราะผมเป็นร้อนใน นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมไม่เห็นตัวอะไรสักอย่างนอกจากพ่อนะครับ โอเคครับนี่โอเคไหมครับท่านผู้ชม ตึ๊ด แป๊บนะ ซึ่งในแมปนี้นะครับเต็มแค่14คนเป็นนับก่อน 1
เฮงนะน่าจะมาถูกทาง
2 3 4 5 6 7 8
<laughs> เชียร์
9 10 11 12 12คนเองนะ สงสัยตอนนี้ผมเป็นกลางคืนและตอนเช้าสงสัยตอนเช้าเขาไม่อยู่ที่นั่นกัน